สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาชมผักหวานป่าที่สวนป่านะคะ เป็นของปี 64 นะ อายุก็เต็มปีพอดีเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ ก็มีไอ้ทั้งที่รอดและทั้งที่ตายนะคะ ส่วนมากก็จะหยอดหลุมละประมาณ 2 เม็ดหรือ 3 เม็ดนะคะ บางหลุมก็เหลือ 2 ต้นนะ บางหลุมก็เหลือต้นเดียว บางหลุมก็ไม่เหลือเลยนะคะบริเวณนี้จะเป็นสวนป่าไม้สัก ไม้ไผ่ตรงนะคะ ตะขบ หมากเม่า ก็พืชหลายๆอย่างปลูกปนๆกันไปเลยนะคะ เนี่ยก็เอามาให้ชม 1 ปีเต็มก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้รดน้ำหรือว่าดูแลเอาใจใส่สม่ำเสมอ และดินบริเวณนี้ก็เป็นดินเหนียวนะคะ คือหน้าแล้งนี่มันจะรัดตัวนะ ดินจะแห้งแข็งแล้วก็รัดต้นผักหวานนะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นผักหวานตายไปหลายต้นนะคะ บางต้นก็หักอย่างต้นนี้นะคะ นี่หักไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะ แต่ถ้าดินสภาพแบบนี้นะคะ ถ้าเรารดน้ำสม่ำเสมอนี่ผักหวานจะงามมากนะคะ อย่างต้นนี้ก็ถือว่าโตนะคะนี่สวยนะบางทีก็ประมาณ 2 เดือนถึงมาดูทีหนึ่งนะคะ จะตายจริงๆก็จะเอาน้ำมาหยอดไว้ให้รอดนะ ฉะนั้นบางต้นก็รอดบางต้นก็ไม่รอดนะคะ สำหรับผักหวานป่ามุมนี้ ในปี 64 นะคะ เนี่ยอันนี้ต้นนี้ก็เหลือแค่ต้นเดียวนะ แต่ว่าแตกมา 2 กิ่งนะคะ ตัวนี้นี่ ก็ เอามาให้ชมกันนะคะว่าการปลูกผักหวานป่านี่มันไม่งามเสมอไปนะคะ หรือว่าจะแคะแกรนเสมอไป ก็จะมีต้นงามบ้างไม่งามบ้างนะคะ อย่างต้นนี้นะคะนี่ส่วนใบก็ถูกทำลายกระเว้ากระแหว่งไปหมดนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เติบโตช้านะ หญ้ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้นี่ต้นแรกของเขานี่หักไปแล้วนะคะ แล้วก็งอกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ เนี่ย ส่วนปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรหญ้าก็ไม่ใส่เลยนะคะ ก็จะใส่นี่แหละฝนนี่แหละฝนก็มาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ คง ไม่นานนะคะ อีกวันสองวันนี่แหละหญ้าก็จะเอาปุ๋ยคอกนะคะ ก็คือขี้วัว ก็จะใส่ประมาณหลุมละ1กำมือก็พอนะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะ ให้ห่างจากลำต้นอย่าลืมนะคะ ให้ห่างจากลำต้น เพราะว่าถ้าน้ำแฉะมากๆนี่มันก็จะเน่าบริเวณคอดินทำให้ผักหวานป่าเรานี่แห้งตายเค็มตายไปเลยก็มีนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้เหลือต้นเดียวนะคะนี่ต้นอื่นๆก็แห้งตายไปหมดเลยนะคะ เนี่ย ก็เป็นการปลูกผักหวานป่านะคะ ที่ใช้เมล็ดหยอดตัวนี้ย่าใช้เมล็ดนะคะนี่ใช้เมล็ดเอามาหยอดนะก็จะมีถมลึกบ้างขึ้นโคนบ้างนะอย่างตัวนี้นี่เห็นไหมคะนี่รากโผล่นะไม่มีแม้แต่ฟางข้าวจะคลุมเลยตัวนี้นี่ เนี่ยอีกตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะหักไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะนี่ขึ้นมาใหม่ก็ขึ้นมาเป็น2ต้น ส่วนมุมนี้นี่ค่อนข้างจะแตกกิ่งหลายกิ่งนะคะสำหรับมุมนี้นะนี่ก็เป็นปีเดียวกันหมดเลยนะคะนี่เป็นปีเดียวกันหมดผักหวานป่าปีเดียวนะคะเนี่ยวันนี้ย่าก็เอามาให้ชมกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการปลูกผักหวานป่านะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ